โอเค เราจะมาเรียนเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือว่า biodiversity นั่นเอง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตหรือ biodiversity เนี่ย diver เนี่ยเป็นรากศัพท์มาจากคำว่า diverse ที่แปลว่าความหลากหลายนะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ในทางชีววิทยามีความหลากหลายทางชีวภาพอยู่ทั้งสิ้น 3 แบบค่ะ แบบที่ 1 ก็คือความหลากหลายทางสปีชีส์ สปีชีส์พวกแบบชนิดสายพันธุ์อะไรอย่างนี้ ส่วนแบบที่ 2 ก็คือเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมนั่นเอง ความหลากหลายทางพันธุกรรมนะ ในแต่ละประชากร แล้วแบบที่ 3 แบบสุดท้ายก็คือความหลากหลายทางระบบนิเวศหรือ ecological diversity นั่นเองค่ะ โอเค ต่อมาต่อกันเลย มาที่การจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตนะ การจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิต ได้แก่อะไรบ้าง มันจะเป็นการใช้ระบบการจัดหมวดหมู่แบบ 3 ขั้นตอนอะก็คือมีแบบที่ 1 คือจัดจำแนก 2 ตั้งชื่อ แล้ว 3 ก็ระบุชนิด ก็คือการจัดทั้ง 3 ขั้นตอนเนี่ยจะเรียกว่าอนุกรมวิธานหรือ taxonomy ที่เราเคยได้ยินกันนะคะ taxo นั่นเอง อนุกรมวิธาน มาดูแบบที่ 1 ก่อน การจำแนกหรือ classification ใช่ไหม เป็นการจำแนกสิ่งมีชีวิตที่เราสนใจให้ลงไปอยู่ในหมวดหมู่โดยไล่จากใหญ่ไปเล็ก ใหญ่ไปเล็กนะ ใหญ่ไปเล็ก โดยเริ่มจากโดเมน โดเมนแล้วก็มา kingdom phylum class order family genus แล้วก็ลงท้ายด้วย species นั่นเอง หลายคนอาจจะมีสูตรจำหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าคือพี่จำแบบเรียงเลย ก็คือจำแบบยาวเลย หมายถึงจำโดยตรง ไม่ได้แบบว่าดูสูตรอะไรเงี้ย ก็เลยถ้าใครมีเทคนิคก็สามารถใช้เทคนิคได้นะ แล้วแต่คนถนัด ก็คือเรียงจากใหญ่ไปเล็กนะ อย่าลืมการจัดจำแนกใหญ่ไปเล็กเนาะ โอเค ต่อมา มาดูการจัดจำแนกมีเกณฑ์ที่ใช้อยู่ 2 แบบหลักๆนั่นเอง 2 แบบหลักๆ แบบที่ 1 ก็คือดูจากลักษณะภายนอก คืออะไร ดูจากลักษณะภายนอก ลักษณะภายนอกก็คือ artificial classification นั่นเอง artificial ความหมายก็คือแบบไม่แท้อะไรเงี้ยนะ ก็คือเป็นการจัดจำแนกดูจากภายนอกไม่ได้ดูจากยีนมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็คือดูแค่ลักษณะภายนอกผ่านๆแบบอย่างเช่นค้างคาวมีปีก นกมีปีก แมลงมีปีก อะไรพวกนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกันได้หมดเลย แบบมีปีกก็คือเหมือนกันไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ ไม่ได้แบบดูลึกซึ้งภายในว่าแบบมีอะไรคล้ายกันเหมือนกันไหมยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ต่อมาก็คือแบบที่ 2 ก็คือดูจากวิวัฒนาการหรือ natural classification ดูจากวิวัฒนาการต่างกับแบบดูจากภายนอกยังไง มันก็คือจะลึกซึ้งกว่า ก็จะไม่แบบไม่ได้ดูแต่ลักษณะภายนอกแล้วทีเนี้ยก็จะดูแบบสายวิวัฒนาการอะไรพวกนี้เป็นหลักนะคะ ได้แบบความรู้ด้านอื่นๆมาประกอบด้วย เช่นพวกกายวิภาค คพวิทยา embryology อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อเลย มาดูที่ ตัวอย่างของการดูจากตัวอ่อน คืออะไร ตัวอ่อนก็คือ embryo เนาะตัวอ่อนของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยในแต่ละช่วงมันจะมีแบบความแตกต่างกันในแต่ละช่วงวัยนะเช่นพวกแบบสัตว์ในแบบ Chordata คอเดตนี่ก็จะมีลักษณะร่วมกันคืออะไรเอ่ย คืออะไร ก็คือแบบที่หนึ่งก็คือช่องเหงือกแถวแถวคอหอยหรือว่าแบบpharyngeal gill slit เนี่ย แล้วก็จะมีแบบที่สองก็คือ notochord เป็นแกนพยุงร่างกายมี notochord นะ แล้วแบบที่สามแบบสุดท้ายก็คือแบบที่สามก่อน แล้วก็เป็นเส้นประสาทใหญ่ทางด้านหลัง หรือ dorsal nerve cord แล้วก็แบบที่สี่แบบสุดท้ายก็คือหางที่เลยทวารหนัก หรือเรียกว่า postanal tail นั่นเองนะคะ ก็คือ ตัวอย่างของการดูจากกายวิภาคหรือเขาเรียกว่า anatomy เนี่ยจะดูว่าโครงสร้างในแต่ละส่วนของสิ่งมีชีวิตมันเหมือนหรือคล้ายกันยังไง ต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้นะ โดยโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตมีจุดกำเนิดเหมือนกัน ก็จะอาจจะมีหน้าตาไม่เหมือนกันก็ได้ เกิดจากจุดกำเนิดแตกต่างกัน ก็อาจจะหน้าตาเหมือนกันก็ได้แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แบบที่สอง ก็คือ การตั้งชื่อสิ่งมีชีวิตหรือ nomenclature นั่นเอง สิ่งมีชีวิตจะมีชื่อเรียกทั่วไปหรือ common name เช่นพวกแบบ starfish crayfish jellyfish ก็คือ ถึงมันจะมีคำว่า fish ลงท้ายแต่มันไม่ใช่ปลานะเด็กๆดาวทะเลไม่ใช่ปลา แล้วก็ crayfish ก็เป็นกุ้ง jellyfish ก็เป็นแมงกะพรุนไม่ใช่ปลาใดๆเลย ทุกตัวไม่ใช่ปลา แล้วก็เป็นคนละไฟลัมกันเลย แต่ว่าเรียกทั่วไปอาจจะทำให้เกิดแบบมันความสับสนได้อะเนาะอะไรประมาณนี้